ไม่ได้งอคุดนี่นะ
ครับ ก็
กิ่งมันนั่น
ใช้ได้เลยครับอาจารย์ถ้าเป็นต้นไทรเนี่ยนะ ครับอันนี้ นะครับ อยู่ข้างๆกุฏิ นะครับอยู่ที่สวนภาวนาตอนนี้พระอาจารย์ ธนาคมสุเมโทนะครับกำลังปลูกต้นไม้เป็นต้นไทรนะครับเป็นต้นไทร เราก็จะปลูก ในรูปของต้นไม้ต้นไทรต้นโพ ต้นว่า เรา ก็จะเป็นการปลูก เลือกคัดสรรต้นไม้นะครับที่มันเป็นร่มเงา แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือมันเป็นประโยชน์ทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือสวนภาวนา เน้น เรื่องของต้นไม้ ปลูกต้นไม้ผลไม้ <coughs> แล้วก็ผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับเราเน้น ส่วนเรื่องของวัตถุอะไรต่างๆนะครับพระอาจารย์ท่านบอกว่าเราไม่เน้น นะครับเน้นเรื่องต้นไม้ให้มากๆแล้วก็ถ้าจะเน้นก็คือ ที่จำเป็นเท่านั้นนะครับที่จำเป็นเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นสวนครัวไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ ห้องครัว นะครับแล้วก็สถานที่พักอะไรทำนองนี้นะครับนี่คือนโยบายของท่านอาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาส ก็ เข้ามาได้นะครับที่สวนภาวนาอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับอันนี้เป็นบริเวณที่เราปลูกแล้วนะครับเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับต้นไม้ก็เจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นผลไม้นานาชนิดไม่ว่าจะเป็นชมพู่ไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งไม่ว่าจะเป็น มะปรางนะครับขนุน แล้วก็ มะม่วงนะครับเราก็ปลูกไว้เป็นร่มเป็นเงาแล้วก็เป็นอาหารด้วยนะครับส่วนข้างๆกุฏิพระอาจารย์ท่านก็จะปลูก เรื่องของสมุนไพร นานาชนิดนะครับโดยเฉพาะดาวอินคานี่ปลูกไว้รอบ กุฏิเลยนะครับ นี่คือท่านอาจารย์ท่านกำลังปลูกต้นไม้ นะครับอันนี้ก็เป็นต้นคูณหรือต้นชัยพฤกษ์ นะครับอันนี้ก็เป็นยางนานะครับเนี่ยเป็นยางนากำลัง เติบโตนะครับ แล้วก็ส่วนข้างๆนี่นะครับที่ได้กล่าวไว้นะครับก็คือถนน จากตรงนี้นะครับ พระอาจารย์ท่านมีนโยบายก็คือจะทำเป็น ไปรอบๆนะครับไปรอบๆสวนภาวนาเลยทีเดียวนะครับก็จะพัฒนา ไปเรื่อยๆนะครับส่วนของคลอง ที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ พระอาจารย์ท่านก็จะเน้นในการพัฒนา เพื่อให้คลองมันเป็นรูปคลองนะครับเวลา ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมหรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจก็จะได้ดู ลำน้ำไปด้วยนะครับนี่ ก็อยากจะให้พี่น้องไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับเย็นสบายครับเย็นสบาย แต่ทีนี้ในช่วงการปรับปรุงในช่วงการพัฒนาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะมีการพัฒนาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าได้มีโอกาส ได้เข้ามานะครับสิ่งที่อยากฝาก นั่นก็คือเรื่องของต้นไม้ นะครับเรื่องของต้นไม้ และก็ผลไม้ นะครับนำมาปลูกได้นะครับนำมาปลูกได้เป็น สิริมงคลกับตัวเองนะครับอย่างน้อยๆนะครับต้นไม้เนี่ยจะอยู่ได้เป็นร้อยๆปี นะครับ ส่วนเรานี่ ก็เต็มที่นะครับก็ไปถึง80ปี90ปีถ้ามากกว่านั้นก็เป็นเรื่อง โชคดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็อยากจะขอเชิญชวนบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่พระอาจารย์ท่านก็รดต้นไม้ นะครับ เพื่อต้องการให้ บรรดาพี่น้องนะครับ รองรับพี่น้องในอนาคตข้างหน้าอันใกล้นี้นะครับแล้วก็ ต่อไป อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาดูบรรยากาศนะครับพาไปดูบรรยากาศ สบายๆนะครับสบายๆอยู่กับธรรมชาติ อากาศดีสงบเงียบ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็อยากจะมาสนทนาธรรมมาปฏิบัติธรรมนะครับก็ขอเรียนเชิญได้นะครับที่สวนภาวนา สำหรับวันนี้กระผมบรรจงวงศ์ณรงค์ต้องขอขอบพระคุณ แฟน FC ทุกท่านนะครับที่ติดตาม ทาง YouTube วันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ